สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำปอเปี๊ยะทอดค่ะ ได้แผ่นปอเปี๊ยะมาค่ะ ก็ได้แผ่นแป้งมานะคะ จะนำมาทำการห่อค่ะ แผ่นแบบนี้นะคะทุกคนคะ แผ่นปอเปี๊ยะค่ะ อันนี้ก็คือส่วนของไส้นะคะ ที่เราผัดเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมห่อได้เลยค่ะ มาค่ะ ทำการห่อไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็จะนำวุ้นเส้นของเราลงไปวางนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของเนื้อหมูค่ะ คำเล็กหรือว่าคำโตแล้วแต่เราจะชอบนะคะ ถ้าทำใหญ่เกินไปก็จะห่อยากนะคะ นี่เลยค่ะ ของเราเราจะห่อแบบนี้นะคะ ห่อเวลาทอดก็ต้องดูด้วยนะคะ ถ้าห่อไม่ดีก็จะทำให้เขาแตกได้นะคะ ถ้าทอดไฟแรงจนเกินไปก็ไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ ค่อยๆจับแบบนี้นะคะ ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ แผ่นเขาจะติดกันนะคะ เราค่อยๆดึง ค่อยๆดึงเขาออกค่ะ หรือว่าจะห่อเป็นลายขวางแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคนค่ะ ห่อเป็นลายขวางแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่เราจะสะดวกนะคะ เมื่อกี้ห่อลายตรงใช่ไหมคะ แล้วก็รอบนี้ลองห่อลายขวางดูนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เด็กชอบมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เด็กชอบของแบบของทอด เนี่ยห่อแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะห่อนะคะ ถ้าห่อแบบนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ เหมือนกันค่ะ ค่ะทุกคนคะ ห่อเสร็จประมาณนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะทอดให้ดูนะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน วันนี้จะทำเป็นปอเปี๊ยะทอดกรอบค่ะ น้ำจิ้มเราก็จะทำน้ำจิ้มเองนะคะ ค่อยๆเอาลงไปทอดค่ะ มุมนี้ก็ได้อีกนึง ถ้าทอดไฟแรงนะคะทุกคนค่ะ จะทำให้ไส้เขาตรงม้วนจะแตกออกนะคะ ต้องใช้ไฟปานกลางนะคะ ค่อยๆทอดไปค่ะ ของเราทอดกรอบแล้วนะคะ เราทำน้ำจิ้มไปพร้อมๆกันค่ะ